สวัสดีครับ มาพบกับคลิป Paraphrasing for IELTS กันอีกคลิปหนึ่ง ตอนนี้เป็นตัวอย่างของ task ที่ 2 เนาะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับมี 2 มุมมอง แล้วโจทย์มันจะให้ discuss ทั้ง 2 แนวคิด แล้วก็ให้เราอะเสนอแนวคิดของเราเองประกอบไปด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า 2 แนวคิด 2 รูปแบบวิธีการใช้ชีวิตเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่า Some people prefer to spend their lives doing the same things and avoiding change. Others, however, think that change is always a good thing. ก็บางคนเนี่ยแบบชอบใช้ชีวิตทำอะไรซ้ำเดิมเนาะแล้วก็ไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรเลยหลีกเลี่ยง แต่ว่าก็มีคนอื่นเหมือนกันที่เขาคิดว่าเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีเสมอเลยนะ อันนี้ก็มีเก๋ๆนิดนึงนะก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยจะคุ้นว่า however ใช้ขึ้นต้นประโยคตัว h ใหญ่ใช่ป่ะแล้วก็คอมมาแล้วค่อยเข้าประเด็นใช่ป่ะมันสามารถนะย้ายที่เนี่ยมาอยู่ระหว่าง subject กับตัว verb แท้ได้ อย่างนี้ก็เก๋ๆนะเป็นโครงสร้างการเขียนที่สวยดีจะได้ไม่น่าเบื่อเนาะขึ้นต้นประโยคได้ย้ายมาอยู่ระหว่าง subject กับ verb ก็เป็นไปได้เนาะใครทำเป็นก็จะได้มีความหลากหลายของการเขียนมากขึ้น อันดับแรกนะเราลองมาคิดดูว่าเอ๊ะในคำพวกนี้มีอะไรที่เราปรับเปลี่ยนได้บ้าง มาที่ตัวนี้เลยแล้วกันนะ the same things ก็คือสิ่งเดิมๆเนี่ยสิ่งเดิมๆที่เราทำซ้ำๆเนี่ยเราก็อาจจะมองมันเป็นเรื่องของกิจวัตรใช่ไหมสิ่งที่ทำเป็นประจำมีใครนึกถึงคำนี้ไหม rule อะไร routine routine นี่มีสิทธิ์ใช้เป็นได้ทั้งคำนามเนาะแล้วก็เอาเป็น adjective ไปใส่หน้าคำอื่นก็ได้นะถ้านึกถึงอะไรที่มันทำซ้ำๆซากๆนะทำเหมือนเดิมก็อาจจะนึกถึง repeat อันนี้ก็เป็นไปได้ทำซ้ำเดิม ถ้านึกถึงว่าเรายึดติดอะไปเกาะไปแปะติดกับแนวคิดเดิม วิธีการเดิมๆนะรูปแบบเดิมๆคำว่าไปยึดติดเกาะติดนะก็อาจจะมีคำว่า stick stick ที่เป็นคำเดียวกับไอ้คำว่าเหนียวเหนียวแปะแปะ sticky อะ stick to นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งโครงสร้างก็จะเป็น to เหมือนกันก็คือคำว่า cling cling to นะสองคำนี้ก็คือแบบยึดติดยึดมั่นกับอะไรเดิมๆอ่ะต่อมาคำที่น่าสนใจก็คือ verb คำว่า avoid avoid ที่แปลว่าหลีกเลี่ยงเนาะ avoid ที่แปลว่าหลีกเลี่ยงเนี่ยเราสามารถ paraphrase เป็น synonym ตัวอื่นอะไรได้อีกไหม ใครรู้ศัพท์ ใครรู้ศัพท์ ในข้อสอบ reading เขาก็ออก ใครได้ตัวนี้ shun shun เนี่ยได้เปล่าเนี่ยแล้วก็ตัวที่ยากอีกตัวหนึ่งก็คือ eschew นะพวกนี้แปลว่าเลี่ยงนะเป็น synonym กัน avoid eschew แล้วก็ shun ถ้าเกิดว่าเราไม่มองว่าหลบเลี่ยงหลีกเลี่ยงเนาะมองเป็นคล้ายๆว่าไม่อยากทำอ่ะไม่เต็มใจทำไม่ชอบที่จะทำก็อาจจะนึกถึงพวก adjective ตัวอื่นไปเลยก็ได้นะไม่เต็มใจทำก็อาจจะเป็นพวกแบบ unwilling อย่างเงี้ย unwilling to do something ตัวนี้จะเป็น adjective เนาะ synonym ของ unwilling เนี่ยก็อาจจะมีตัวที่หลายๆคนรู้จักปะ reluctant reluctant อ่ะนี่ก็เป็น adjective อีกตัวหนึ่งพอดีพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนาะมันมี adjective อีกตัวหนึ่งคือแบบว่าเปิดรับอะเปิดรับเอารับได้กับแนวคิดใหม่ๆรับได้กับอะไรที่มันแปลกใหม่มันจะมีคำว่า receptive receptive ตัวเนี้ยมันมาจาก receive เนาะที่แปลว่ารับแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาสมมุติว่าไม่อยากรับเนาะไม่เต็มใจจะรับก็อาจจะเติม not เข้าไปนิดนึงนะ not receptive ก็เป็นไปได้เนาะที่จะเอามาประยุกต์ใช้กับโจทย์ข้อนี้จบด้วย tive ก็น่าจะเป็น adjective เช่นกันหัวใจของข้อข้อนี้เลยเนี่ยก็คือไอ้ตัวคำว่า change การเปลี่ยนแปลงเนาะมีสิทธิ์ตัวนี้เป็นคำนามเนาะแต่ก็อาจจะเป็น verb ได้ด้วยเช่นกันหน้าตาก็จะเหมือนเดิมปรากฏ2ที่เลยเนี่ยตัวนี้ change ตัวนี้ก็เป็นคำนามเช่นกันถ้าพูดถึงการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจจะพูดในแง่ว่ามันมีอะไรที่เป็นสิ่งแปลกใหม่ใช่ไหมถ้ามันมี same things แล้วเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะ new things นะก็คือสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ๆอาจจะมองในแง่ที่เป็นเรื่องของความแตกต่างก็ได้ก็อาจจะมองคำว่า difference นะที่เป็น nce อย่างนี้จะเป็นคำนามใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้เป็น different จบด้วย nt นะถ้าเป็น nt จะเป็น adjective แล้วก็จำคู่ไปอีกตัวนึงเลยก็คือ differently อย่างนี้จะเป็น adverb นะ adjective กับ adverb เติม ly เข้าไปก็จะได้ adverb นึกถึงอะไรได้อีกนึกถึงการที่มันเปลี่ยนแปลงแปรผันอะไรแบบเงี้ยอาจจะนึกถึง variation นี่เป็นคำนามเนาะ variation ความหลากหลายได้ไหมก็อาจจะนึกถึง variety เนี่ยนึกไว้ก่อนเตรียมไว้มันไม่ได้เอามานึกแล้วก็ใช้ได้แค่ไอ้ตรง introduction นะเดี๋ยวตรงเนื้อหาเนี่ยเราก็จะหยิบคำพวกนี้มาเขียนได้แล้วถ้าเกิดแบบว่าโหใครเก่งมากเลยเนี่ยรู้พวกแบบที่มันเป็นแบบอะไรอะสุภาษิตคำพังเพยวลียาวๆอะเคยได้ยินอันนี้ไหม Variety is the spice spice ที่เป็นเครื่องเทศอะ of life อย่างเงี้ยสำนวนนี้คืออะไรก็คือหมายถึงว่า ชีวิตมันจะได้มีสีสันเนาะถ้าเกิดเราทำอะไรที่มันแบบมีความหลากหลาย ไม่ใช่ว่าโหทำเรื่องเดิมซ้ำๆซากๆมันก็น่าเบื่อนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่เอาไปเขียนนะเอาไว้แต่งได้ ถ้าเกิดเราสามารถไปพูดหรือไปเขียนในตัวข้อสอบ IELTS เนี่ยแล้วก็มีพวกสำนวนอย่างเงี้ยเป็นก้อนๆเนี่ยมันก็จะดูแบบโอ้เท่มาก รู้ศัพท์ขนาดนี้เลยเหรอนะดูไฮโซ นึกอะไรออกได้อีก change เนี่ยถ้าเกิดเรานึกถึงว่าเออมันมี new things เป็นสิ่งใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ เหล่านี้มันก็อาจจะเป็นแบบเรื่องที่น่าท้าทายเนาะเรื่องท้าทายของเราอาจจะนึกถึงว่ามันเป็น challenge ก็เป็นไปได้เนาะอันนี้ก็ห่างออกมาจากคำว่า change แต่ก็มีสิทธิ์เอามาเขียนในตัว essay ได้อะอีกคู่หนึ่งนะอยากสอนเพราะว่าในข้อสอบ reading มันออกอะแล้วหลายๆคนไม่ทราบนะคือ verb คำว่า expose นี่สะกดอย่างนี้นะ แล้วก็ตัวคำนามของมัน exposure ทีนี้ไอ้สองตัวเนี้ยมันจะแปลว่าอะไร ถ้าเราไป expose อะไรนะหรือคำนาม exposure เนี่ยส่วนใหญ่จะเจออยู่ในข้อสอบ IELTS เนี่ยสองแบบวิธีการใช้ อาจจะแปลว่าไปถูกไปโดนอะไรนะ โดยที่ไม่มีการปกป้องป้องกัน มักจะเป็นเรื่องของพวกกายภาพของไม่ค่อยดีอะนะ ไปโดนแดดนะ โดนมลภาวะ โดนฝุ่น โดนรังสี ถูกสารเคมี โดนแดดแบบไม่ได้ทาครีมปกป้องเงี้ย ไปโดนรังสีอย่างเงี้ยทำให้เป็นมะเร็งเงี้ย โดยที่ไม่ได้ใส่ชุดที่มันมีตะกั่วนะปกป้อง อันเนี้ยกลุ่มความหมายหนึ่งนะ ไปถูกไปโดน พวกแดดรังสีสารเคมีมลภาวะ แต่ว่าถ้าเกิดมาใช้กับไอ้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะ มันสามารถไปแปลแบบเปิดรับต่ออะไรที่แปลกใหม่อ่ะเอ้ย ไม่เคยเจอภาษาต่างชาติเนี่ย ไปลองไปอยู่ต่างประเทศปุ๊บ มันก็เกิดการเปิดรับนะ เจอประสบการณ์แปลกใหม่ เจอแนวคิดแปลกใหม่ เจอภาษาที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เจอวัฒนธรรมที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรแบบเนี้ย ก็ได้สองคำนี้น่าสนใจนะ ใครไม่กล้าเอาไปใช้เขียนหรือพูดก็อาจจะต้องรู้ไว้เพราะว่า reading มันออก โอเค ได้ศัพท์เกี่ยวกับเรื่องที่จะมาแถๆเกี่ยวกับคำเปลี่ยนแปลงเนี่ย เยอะเลย ทีนี้มีอะไรอีก นี่คำว่าดี ดีนี่เป็นคำแบบกว้างขวางสุดมหาสมุทรมาก ถ้าเกิดนึกถึงคำว่าดีเนี่ย เราก็นึกถึงว่า มันมีประโยชน์นะ มีประโยชน์ก็อาจจะนึกถึงว่าเป็นอะไร beneficial คำนี้ก็ใช้ได้หลายสถานการณ์เนาะ มาจากคำว่า benefit พวกนี้เป็น adjective ทั้งคู่ ง่ายๆก็อาจจะนึกถึงว่ามันเป็นบวกอะ่ะ มันมี positive อ่ะ อาจจะไปผสมกับพวกคำว่า positive effect positive impact อย่างเงี้ย สอนไปในคลิปก่อนเนาะ ถ้าเกิดว่ามองในแง่ว่ามันดีมันเป็นบวก อาจจะบอกว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ มีประโยชน์ก็อาจจะนึกถึงง่ายๆก็ useful อย่างเงี้ยนะมันช่วยอะไรเราได้ก็จะเป็นพวก helpful นะไปแต่งให้มันเหมาะสมเนาะอาจจะมองว่าเป็นมีคุณค่าไหมมีคุณค่า valuable นะเนี่ยดีมันกว้างอ่ะไอ้พวกนี้มันก็ดีทั้งนั้นอ่ะแต่มันดีคนละแบบ แล้วถ้าเกิดว่ามองว่ามันดีเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องสำคัญก็ได้นะสำคัญแบบเช่นนะ crucial อย่างเงี้ยหรือไม่ก็ vital อย่างเงี้ยเป็นต้น พวกนี้ใน list เนี่ยแต่ละคำไม่ได้เหมือนกันเด๊ะๆแต่ว่ามันมีสิทธิ์ส่อสื่อถึงความดีงามอะไรบางอย่างได้ งั้นถ้าเกิดเราไปประยุกต์ใช้ให้มันเหมาะสมกับโครงสร้างประโยคเราอ่ะมันก็จะดูดีนะงั้นได้ตัวคำนะไอเดียไปพอสมควรแล้ว ลองมาแต่งให้มันได้ใจความประมาณเนี้ยสักนิดหนึ่งนะ Some people ใช่ไหมอ่ะขอไม่คิดมากลอกมาก่อน some people แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ขอมาลองใช้ไอ้พวกนี้แล้วกัน list นี้นะ ไม่เปิดรับต่อการเปลี่ยนแปลง เป็น adjective ใช่ไหม receptive งั้นต้องมี verb to be ก่อน Some people are not receptive to นะ ตัวนี้ไม่ใช่ to infinitive นะ อันนี้เป็น to แล้วบอกได้คำนามอะแบบ receptive to new ideas อะไรเงี้ยเป็นต้น สมมุติเอา change เลยแล้วกันนะ not receptive to change อันนี้ก็เป็นคำนามนะ ไม่ได้เป็น verb นะ ไม่เปิดรับต่อการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ไม่ค่อยทำอะไรที่มันแตกต่างอะ and hardly นะ hardly แทบจะไม่ สมมติเราทำอะไรที่มันเป็น routine เนี่ย แต่เราไม่เคยไปเลิกทำ routine นั้นเลยก็ and hardly break นี่ there ก็คือ some people ตรงนี้ regular routine ได้เทียบเท่ากับประโยคแรกมาแล้ว เสร็จแล้วเราก็ไปพูดว่านี่แต่ในทางตรงกันข้ามเนี่ยก็มีคนที่คิดว่าเรื่องเปลี่ยนแปลงมันดีนะ ตรงนี้อาจจะไม่ใช้ however แล้ว อาจจะเอาคำอื่นไปเลย ในขณะเดียวกันแล้วกันนะ เปลี่ยนคำบ้าง ความหมายนี่ก็ในขณะเดียวกัน meanwhile นี่ก็ไม่จำเป็นต้องแย้งเสมอไปนะ แต่ในบริบทนี้ก็จะบอกว่า ในขณะที่มีคนไม่อยากเปลี่ยน เวลาเดียวกันนั้น ก็มีคนที่ชอบเปลี่ยนเนาะ meanwhile แล้วก็ใช้สำนวนง่ายๆบ้าง there is there are there was there were เนาะ there are also ก็มีคนอย่างนี้ด้วย ไม่ใช้ people ละใช้เป็น those บ้างก็แหละละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าแปลถึง people อะ there are those แล้วก็ who นะ ทีนี้โจทย์มันบอกว่า คิดว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องดี ก็อาจจะใช้คำว่าคิดที่มันไฮโซขึ้น เช่น con อุ้ยเขียนผิด consider นะ มองพิจารณา There are those who consider มองอะไรดี การเปลี่ยนแปลงเบื่อแล้วอาจจะใช้เป็นเรื่องของประสบการณ์แปลกใหม่แล้วกัน consider new experiences นี่ แล้วก็นักเรียนสามารถ consider something something ได้เลยเนาะไม่ต้องมี as ถือว่าประสบการณ์แปลกใหม่เป็นเรื่องของมีค่าแล้วกันอ่ะต่อด้วย adjective ได้เลย valuable นี่ แล้วก็พอเขามองว่าประสบการณ์แปลกใหม่เนี่ยมันมีค่า เขาก็เลยแบบว่าเปิดรับที่จะทำอะไรแปลกใหม่ and are willing นะ ถ้าเต็มใจก็ willing ถ้าไม่เต็มใจก็ unwilling นะ willing to ศัพท์อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะ คือคำว่า embrace มันจะชอบใช้กับคำว่า change เลยนี่แหละ embrace เนี่ยแปลว่าอะไร แล้วก็ออกใน reading เลยนะ น่าจะรู้จักอย่างยิ่ง embrace เนี่ยถ้าเกิดว่าแปลกายภาพนะ ก็คือแบบว่าสวมกอดโอบกอดอะนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปพูดถึงว่าเราเนี่ยสวมกอดโอบกอดการเปลี่ยนแปลง ก็คือเราอ้าแขนรับอะเราเปิดรับต่อสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงนะ งั้นเต็มใจรับ อันนี้ก็เป็นอีกคำหนึ่งนะที่สามารถไปอยู่ใกล้ๆกับพวก willing receptive ได้ แล้วนี้ก็ใส่คำว่า change ได้เลย embrace something ขออนุญาตสอนอีกคำหนึ่งแล้วกันนะ novelty สอนหลายคำเลย เพราะข้อสอบมันออก แน่คำเนี้ยนักเรียนจะรู้จัก novel ที่แปลว่านิยายนะ เรื่องที่เราอ่าน แต่ว่าใน IELTS เนี่ยบางทีจะเจอ novel เนี่ยเป็น adjective ขยายหน้าคำนาม novel ตัวนั้นแปลว่า new นะ new ที่แปลว่าใหม่อะ novelty เป็นคำนามของมันคือแบบความแปลกใหม่ ถ้าเกิดเรา embrace novelty เนี่ยก็คือเราเปิดรับอ้าแขนรับอะไรที่มันแปลกใหม่อะไรที่มันไม่เหมือนเดิมนะก็แทนคำว่า change หรือแทนคำว่า new experiences ตรงนี้ได้งั้นสรุปจากตัวอย่างนะที่เขาบอกว่า Some people prefer to spend their lives doing the same things and avoiding change. Others, however, think that change is always a good thing. อาจจะลองปรับเป็นสำนวนของเราเองว่า Some people are not receptive to change and hardly break their regular routine. Meanwhile, there are also those who consider new experiences valuable and are willing to embrace novelty. อ่ะก็น่าจะได้ความรู้คำศัพท์นะที่ออกในเรื่องของ IELTS เป็นไอเดียทั้งไปอ่านใน reading แล้วก็เขียน writing task ที่ 2 กัน วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับ